สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกครั้งค่ะกับรายการกฟก.ออนไลน์ค่ะวันนี้นะคะทางรายการก็มีแขกรับเชิญสองท่านนะคะซึ่งจะมาพูดคุยในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าโครงการปรับโครงสร้างหนี้นะคะท่านแรกค่ะท่าน รองประธานกรรมการบริหารคนที่หนึ่งนะคะท่านยศวัฒน์ชัยวัฒนศิริกุลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะท่านรองเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรท่านสมยศพิรานคำค่ะ ค่ะในลำดับแรกนะคะก็อยากจะทราบในเรื่องของความคืบหน้าของโครงการปรับโครงสร้างหนี้ซึ่ง ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติไปเมื่อ 22 มีนา 65 ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะท่าน
ครับ
ก็อยากทราบความคืบหน้าว่าณตอนนี้เรามีความคืบหน้ายังไงบ้างคะ
ขอบคุณครับขอบคุณทางพิธีกรทางหัวหน้า เหมียวนะครับ
ค่ะ
ประการสำคัญก็คือคำถามที่ พี่น้องก็ถามคำเดียวกันว่า
ค่ะ
มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างผมเรียนอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่ได้ดูรายการนี้ไว้นะครับถ้าเห็นเป็นประโยชน์นะครับรายการกฟก.ออนไลน์เนี่ยก็อยากจะให้ท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเข้าไปถึงท่านผู้ชมมากๆนะครับจะได้ช่วยกันเพราะรายการนี้ถือว่าได้ประโยชน์และได้บุญกุศลด้วยเพราะได้ทำให้พี่น้องเกษตรกรหมดหนี้ด้วย
ค่ะ
คำถามที่ได้ถามก็คือเริ่มจาก 22 มีนาคม 65 มาเป็นต้นมาเนี่ย เมื่อมีมติครม.จริงๆแล้วในความเข้าใจของคนทั่วไปมันน่าจะทำได้เลย
ใช่ค่ะ
แต่บังเอิญว่ามันไปผูกพันกับ งบประมาณประจำปี ไปผูกพันกับ มติของแบงก์ชาติไปผูกพันกับหน่วยงานอีกหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ
ค่ะ
การปรับโครงสร้างหนี้ครั้งนี้เนี่ยนะครับพี่น้องสมาชิกกองทุนฟื้นฟูจะได้ประโยชน์ อย่างมากมาย แต่ทางนี้ภายใต้ได้รับประโยชน์เนี่ยรัฐบาลเองก็จะต้องเป็นผู้รับภาระส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งผมอาจจะต้อง ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทางท่านผู้ร่วมรายการท่านรองสมยศแล้วก็ทางหัวหน้าว่าผมอาจจะต้องให้รายละเอียดนิดหนึ่งว่า ความจริงแล้วเนี่ยนะครับเมื่อมันจะต้องมีคนรับภาระเนี่ย มันจะต้องไปดำเนินการต่อโดยเฉพาะที่ผ่านมาแล้ว1 ปีแล้วก็ ในความช้าก็มีโอกาสที่จะได้ ส่วนในการต่อขยายเนี่ยว่ามันมีอะไรที่ยังขาดตกบกพร่องอีกท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อเราคุยกันเราบอกว่า มันจะต้อง ได้รับการชดเชยกรอบงบประมาณก่อนก็ถกกันตลอดเวลาว่าจริงๆต้องไปปรับก่อนเพื่อให้เกิดสัญญาจะได้รู้ว่าจะต้องไปชดเชยใคร ส่วนของกระทรวงการคลังก็ดีส่วนของสภาพัฒน์และสำนักงบประมาณก็ดีเขาบอกจริงๆมันต้องเห็นชอบในกรอบใหญ่ไว้ก่อน ว่ากรอบใหญ่มันควรจะต้องเห็นชอบโดยครม.และหลังจากนั้นก็ไม่ได้เป็นงบผูกพันนะครับเพียงแต่ว่ารายการที่ต้องจ่ายในการชดเชยมันจะจ่ายเป็นปีๆไป
ค่ะ
เมื่อมันเป็นเช่นนี้ก็ยอมตกลงว่าเอาถ้าอย่างนั้นก็ทำโครงการที่เสนอเข้าไปว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างก็แนบตัวสัญญาแนบรายละเอียดเข้าไปทั้งหมดคราวนี้ จากประสบการณ์ในวิกฤตก็เป็นโอกาสในความช้าก็ยังได้เปิดโอกาสในส่วนที่ขาดหายไปในรอยเชื่อมนี้ได้ประโยชน์มากขึ้นครับหัวหน้าเช่น วันนี้แน่นอน วันที่ 14 มีนาคมอังคารที่ 14 มีนาคมซึ่งเป็นการประชุมนัดปกตินัดสุดท้ายของรัฐบาลก่อนที่จะยุบสภา
อ๋อค่ะ
เราได้มีมติคณะรัฐมนตรี ของเราอยู่ในวาระจรที่ 13 เห็นชอบในกรอบงบประมาณในของกรอบชดเชยของ 4 ธนาคารรัฐที่ได้เข้าร่วมโครงการครั้งนี้ไว้ 15,000 ล้านกับกรอบคน กลุ่มแรกกลุ่มที่ได้ผ่านมติครม.ก็คือ 50,621 ราย มารายงานตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ 20,621 รายยังไม่ได้มารายงานตัวอยู่ประมาณนี้ครับเมื่อรายงานตัวอันนี้เป็นรายการที่มาชี้แจงผมในการประชุมนัดสุดท้ายในฐานะที่ผมเป็นประธานคณะกำกับตรงนี้อยู่เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าพอมารายงานตัวมีคนที่ไม่ขอเข้าร่วมไม่ขอรับสิทธิ์เนี่ยไอ้นี่เรื่องครึ่งนึงเนี่ย
อืม
อยู่ 4,000 กว่าก็เกิดเป็นข้อสงสัยว่ามันมีอะไรบ้างวันนี้ที่เรามาจัดรายการเดี๋ยวทางท่านรองสมยศท่านก็คงจะได้ชี้แจงว่ามันมีข้อสงสัยก็ต้องตอบกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฉะนั้นในส่วนนี้ครับก็อยากจะแจ้งไปยังพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรอนุกรรมการและหัวหน้าสำนักงานทั้งหมดนะครับท่านหัวหน้าครับ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือ ในมติคณะรัฐมนตรีครั้งนี้มันได้มีการ ใส่ในรายละเอียดเพิ่มให้มันเห็นภาพมากขึ้นอยู่ในหน้าที่ 4 ของตัวโครงการว่า เกษตรกรจำนวน 400,000 รายที่เราส่งมาให้เจ้าหนี้ไปรันตัวเลขกันเนี่ยปรากฏ พบว่าไม่เป็นหนี้เขาเสียเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เราเคยคุยกันหลายครั้งว่าที่ไม่เป็นหนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่อาจจะปิดบัญชีแล้วอาจจะเป็นคนที่เป็นคนค้ำประกันไปขึ้นทะเบียนจึงเอาเลข13หลักไป วิ่งแล้วมันไม่พบ ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เป็นหนี้นะครับเพราะที่มาขึ้นทะเบียนเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เป็นหนี้แต่คนค้ำประกันนี่อธิบายใน100,000ที่ไม่พบข้อมูลนะฮะ พอพบกัน300,000เนี่ยมันมีเงื่อนไขลงมาอีกหัวหน้า
ค่ะ
ว่าต้องเป็นหนี้ NPL นะ31 ธันวาคม62ต่อมาขอขยับเป็น NPL 63มันก็ได้ตัวเลขที่ตรงกันอยู่เนี่ย 50,621 ราย เราก็สงสัยว่าไอ้300,000ที่ว่ามันมาแค่นี้ได้ไงครึ่งก็ยังไม่ครึ่งท้ายที่สุดเราจึงไปค้นพบว่าอ๋อมีบางรายที่ธรรมเนียมของเขาคือตัวธนาคารไปให้พี่น้องเซ็นพบเซ็นเยี่ยมแล้วก็คนเหล่านี้ก็ยังคาดการณ์ว่าจะยังไม่เป็นลูกหนี้เสียพอปีถัดมามันกลายเป็นลูกหนี้เสียเพิ่มขึ้นมันจึงต้องมาใส่ไว้ในข้อที่4ตามมติครม.วันที่14ที่ผ่านมาว่าทั้งนี้หากพบเกษตรกรที่เข้าเงื่อนไขตามที่ครม.ได้เคยมีมติไปแล้วนั้นให้สามารถเพิ่มเติมเข้ามาได้โดยการนำเสนอผ่านคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร หมายถึงผ่านเฉพาะคณะกรรมการกองทุนไม่ต้องไปผ่านครม.
อืม
หากจะต้องมีกรอบวงเงินกรอบคนที่เพิ่มไปจาก 50,000 กว่านะครับก็แสดงว่าไอ้ 3-4 แสนเนี่ยไม่มีใครตกหล่นเลย
ค่ะ
ก็จะเข้ามาสู่กระบวนการนี้แต่ไม่ได้เข้ามาโดยอัตโนมัติเลยไม่เหมือนใน 50,000 แรกนะครับหัวหน้า
ค่ะค่ะ
พอ 50,000 แรกพบเจอมาทำได้เลยทำผค1/4มาทำปกนมาทำสัญญาได้เลย แต่ไอ้ที่เหลือที่มาเพิ่มเติมตามหน้า4ของครม.เนี่ยมันต้องไปผ่านกระบวนการให้บอร์ดรับรองอย่างน้อยก็สแตมป์บอร์ดใหญ่ครับบอร์ดของกองทุนฟื้นฟูซึ่งมันก็น่าจะง่ายกว่าน่าจะเข้าถึงได้เร็วกว่าที่ต้องไปผ่านครม.แต่เมื่อผ่านบอร์ดใหญ่เราก็ดีนะครับ
บอร์ดใหญ่ ค่ะบอร์ดใหญ่ ค่ะ
ทั้งนี้ก็ต้องไปรายงานให้ครม.ทราบโดยเร็ว
ค่ะ
คำว่าโดยเร็วเนี่ยแสดงว่า ถ้าแค่ครม.ทราบเนี่ยจะทราบตอนไหนเมื่อไรอย่างไรไม่ได้วันที่เราเขียนกันเราก็คิดคำนี้ว่า โดยด่วนโดยเร็วด้วยโดยอะไรก็ปรากฏว่าเอาโดยเร็วเป็นภาษาซอฟๆก็แสดงว่านัดนี้อาจจะเป็นรายงาน1ไตรมาสครั้งไตรมาสครั้งปีก็จะรายงานประมาณ4 ครั้งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
สี่ครั้ง ค่ะ
ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีและเป็นความโชคดีที่ทางต้องขอบคุณทางสถาบันเจ้าหนี้ทั้ง4แห่งโดยเฉพาะทางธนาคารเพื่อการเกษตรหรือธกส.ผมขอบคุณด้วยใจจริงนะครับที่ท่าน พยายาม ให้ข้อมูลและก็ข้อมูลตรงกันแล้วก็อยากจะแก้ปัญหาโดยใส่ความจริงใจลงไปด้วยก็ปรากฏว่าถอยกันคนละครึ่งว่าอ้าวไอ้ที่มาเนี่ยบางทีมันก็ต้องไปขัดไปแย้งกันในพื้นที่ คนค้ำประกันก็จะไปบีบคอคนที่หนึ่งเพราะนั้นวันนี้ทั้งหนี้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันและไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันมันจะจัดการได้2ประเภทประเภทที่หนึ่งเนี่ย ถ้ามันด่วนเราก็จะมีสัญญาที่พิพากษาแล้วอะไรต่างๆก็จะมีตัวสัญญาเราแยกออกเป็นสองส่วนในตัวสัญญา
ค่ะ
สัญญาตัวที่2ก็คือสัญญาหนี้ผิดนัดชำระก็จะปรับในรายละเอียดตัวสัญญาก็จะเห็นอะไรเยอะก็คงจะไม่พูดในรายละเอียดนี้แต่ ที่ออกแบบร่วมกันกับธกส.และสำนักงานกองทุนและกรรมการทางนโยบายซึ่งผมเป็นประธานอยู่เนี่ยนะก็ออกแบบให้พี่น้องเกษตรกรเข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายและได้ประโยชน์สูงสุดก็จะถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ ทำให้วันนี้กองทุนฟื้นฟูมีเครื่องมือ2ทางครับท่านเลขา ทางที่1ก็คือชำระหนี้ตามปกติกฎหมายตามมาตรา37
ค่ะ
ทางที่สองคือเข้าสู่โครงการที่รัฐบาลมอบสิ่งดีๆให้ก็คือโครงการปรับโครงสร้างหนี้ของสี่แบงก์รัฐเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ
ค่ะโครงการนี้แม้ว่าจะช้าแต่ว่าเกษตรกรก็ได้รับประโยชน์
รอบคอบมากขึ้นมากเลยครับ
มาก ก็อุดรอยรั่วต่างๆได้ดี
ถือว่ามาครบ ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความช้าที่ประโยชน์ตก
ช้าแต่ชัวร์
ช้าแต่ชัวร์แล้วก็ตกต่อทาง พี่น้องเกษตรกรซึ่งวันนี้ก็เองผมก็ยังต้องคงจะต้องตั้งเป็นประเด็นคำถามแล้วก็ฝากความเป็นห่วงซึ่งทางที่จะตอบพี่น้องทาง สมาชิกกองทุนทางองค์กรทางประธานองค์กรทางสาขาสำนักงานสาขาได้น่าจะเป็นท่านรองสมยศในฐานะที่กำกับดูแลสำนักนี้ว่า ความพร้อมของสำนักงานต้องเตรียมอะไรบ้างรายละเอียดวันนี้เราคุยกันไปถึงไหนเตรียมความพร้อมนั่นนะครับผมว่าท่านจะตอบได้ดีกว่าผมซึ่งผมเองนี่ทาง อยู่กำกับทางนโยบายอยู่แต่ก็ประมาณนี้ครับ
ก็ท่านรองทางสำนักงานมีการเตรียมความพร้อมอย่างดีแล้วใช่ไหมคะท่านรองอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะพูดตรงนี้ผมขอพูดได้ช้าแต่ชัวร์
ค่ะ
ครับ
นิดนึง
<laughs> ชัวร์
ครับ
คือเหมือนที่ท่านยอดได้พูดในต้นแหละ
ค่ะ
มติมันออกมาตั้งแต่วันที่
22 มีนา
22 มีนา 65ค่ะ
มีนา 65มันถือว่าเป็น1 ปีที่ผ่านมานะถามว่าทำไมมันช้าจัง
ค่ะ
สำนักงานทำงานหรือเปล่า
ครับ
โดยเฉพาะท่านยศพัฒน์ถามบ่อยมากทำงานหรือมีพี่น้องเกษตรกรกลุ่มเหมือนเขาถามทำอะไรอยู่
มาติดตามกันเยอะค่ะ
มาทำอะไรอยู่นะทุกที่ทั่วไทยมาหมดเลยเพราะว่าแต่ละคนก็อยาก
ค่ะ
จะทำให้มัน
อยากจะหลุดพ้น
อยากจะหลุดพ้นจากบ่วงแห่งหนี้ตรงนี้นะ
ค่ะ
ซึ่งขอเรียนว่าสำนักงานก็ดำเนินหลังจากมีมตินะ 22 มีนา 65 สำนักงานก็ได้ดำเนินการอย่างมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าพูดไทม์ไลน์แล้วเนี่ย ตั้งแต่ทำความเข้าใจกับธกส.นั่งคุยแบงค์สี่แบงค์คุยแล้วคุยเล่าไปคุยกับทาง ไปคุยทางหาเรื่องทางเรื่องไปที่กระทรวงเกษตรหลายที่หลายทางคุยก็แก้กันไปปรับกันไปปรับกันมาไอ้แบงค์โน้นก็จะเข้าบอร์ดก่อนเข้าบอร์ดมาปรับแก้หลายรอบ
หลายครั้ง
ค่ะ
นี่คือความช้าแต่ว่าช้าเราทำ
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ออกไปซึ่งก็การันตีได้ว่าสำนักงานทำและผมก็มีส่วนร่วมทุกครั้งที่ได้เข้ามาช่วยร่วม
ใช่ใช่ ผลที่สุดช้ามันก็ออกมาชัวร์ ก็คือเหมือนที่เราพูดเมื่อกี้คือหนึ่ง
ช้าแต่ชัวร์ ค่ะ
อันนี้ปกติเราก็ชนะไปและอีกตัวเราได้นี่ปคน
ค่ะ
และแถมได้มากกว่าเดิมอีกส่วนมากแค่ไหนมันคงจะมีต่อไปเรื่อยๆ
คือมันได้ครบนะ
ใช่ได้ครบทุกกระบวนการ
ถ้าวันนั้นเราเร่งด่วนไปมันจะได้ไม่ครบจะได้แค่
ใช่ 50,000 คน
50,000กว่าราย
50,000 ใช่
แต่ตอนนี้เรามติเราได้มาเราคลุมโลก300,000 ราย
ใช่
อันนี้คือประโยชน์อย่างชัวร์คือช้าแต่ชัวร์อันนี้คืออันดับแรกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถามว่าหลังจากนั้นมา <coughs> เราก็ดำเนินการมาตลอด ในเรื่องทั้งในเรื่องทำความเข้าใจในเรื่องของการร่างเอกสารหนังสือว่าจะเอาไปใช้อย่างไรเขียนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ละแบงก์มันจะมีเงื่อนไขต่างกัน
อืม
นะจนกระทั่งถึงออกมาเป็นร่างแบบผค1/4ซึ่งที่สำคัญตรงนี้ผค1/4ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องแบงก์แต่ละแบงก์เขาจะต้องเห็นชอบก่อนบอร์ดแบงก์
ใช่
นะโดยเฉพาะเองเนี่ยสถาบันการเงินที่เป็นสถาบันใหญ่ของประเทศของเจ้าหนี้เราคือธกส.ซึ่งก็ได้รับข่าวดีบอกว่าทางผู้จัดการใหม่คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยท่านก็เห็นความสำคัญว่าพยายามจะเร่งประชุมให้เร็วขึ้นก็กำหนดประชุมบอร์ดใหญ่ปกติแล้วเขาประชุมปลายเดือน
ค่ะ
แต่เดือนเมษานี่ประชุมวันที่5 นะ5
อืม
เมษา
ค่ะ
ก็เอาเรื่องนี้นะเรื่องไอ้ร่างแบบพอหนึ่งสิไปประชุม
ทราบข่าวว่ามีวาระเดียวด้วย
มีวาระเดียว
แสดงว่าเขาก็จริงใจ
เพื่อเราโดยเฉพาะ
ใช่
ในแก้ใช่ครับ
เลย
อันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านทาง ทีมงานธกส.ผู้จัดการใหญ่ที่ได้ให้เห็นความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรต้องขอบคุณจากใจฮะ และก็ที่สำคัญคือ ทุกฝ่ายก็ได้คุยมาแต่ต้นตั้งแต่ท่านประธานกองทุนมาว่าเราจะทำเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะปีใหม่สิ้นปีที่ผ่านมา
อืม
แต่ก็เลยกรอบมาจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้
ปีใหม่ไทย
ปีใหม่เหมือนกันค่ะ
ก็ถือเป็นของขวัญปีใหม่สงกรานต์ปีใหม่ไทยเช่นเดียวกันนะ
ใช่ครับ
ในส่วนสำนักงานเองก็แจ้งไปสาขาสาขาก็ดำเนินการสำรวจณวันนี้นะท่านยศวัฒน์นะณวันนี้เนี่ยข้อมูลวันที่3
ครับ
เมษายนเนี่ยจากกลุ่มเป้าหมาย 50,000 กว่ารายยกแรกเนี่ยนะมารายงานตัว
ครับ
30,000 นะ 30,000 แล้วก็
พอเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นจากเดิม
เพิ่มขึ้น จากเมื่อกี้นะอันนี้
ค่ะค่ะ
ใช่
คือตัวเลขรวมๆเพราะนั้นเองเนี่ย
นั่นรายงานครั้งสุดท้ายครับผม
เรามารายงานได้อยู่ตลอดนะครับนับตั้งแต่วันที่ 14 มีนาเป็นต้นไปปีนี้นะ20เป็นต้นไป3 ปี
ซึ่ง ในท้ายครม.เนี่ยเดิมกำหนดไว้3ปีตั้งแต่22 มีนาคมแต่ตอนนี้ครม.
3ปี ใช่
14 มีนาคมบอกนับแต่มติครม.ครั้งนี้เป็นต้นไป
ขยับมาก็แสดงว่าปีที่ผ่านไปเราก็ได้กำไรเพราะได้คุย
ต้องนับตั้งแต่ วันที่14เลยไหมคะ14 มีนานะคะ
ใช่
ใช่
ได้กำไรที่ท่านรองว่าคือได้กำไรในการเตรียมการและเอาช้าชัวร์มาใส่
ช้าชัวร์อีกได้เยอะอีกได้เยอะอีกได้เยอะอีกเพราะนั้นก็ถือว่าในนามสำนักงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องเกษตรกรนะ 50,000 รายแรกไปก่อนเดี๋ยวที่เหลือนะฮะที่เราส่งไปประมาณ 300,000 กว่ารายจะตามมา
นิดหนึ่งท่านรองซึ่งเวลาเนี่ยกระชับเข้ามา คงใช้เวลาสั้นๆสัก1 นาที
ค่ะ
อาจจะแซงท่านเลขาเพราะเวลาเหล่านี้นิดเดียวหนึ่งวันนี้สิ่งที่สำนักงานต้องเตรียมความพร้อมและผมเชื่อว่าเตรียมแล้วแต่เพื่อให้สร้างความเข้าใจมากขึ้นเนี่ยอันดับแรกต้องเตรียมทำในเรื่องของ รายรับรายจ่ายให้พี่น้องไม่ติดลบกระแสเงินสดวิธีง่ายๆก็คือว่าเอารายได้ทุกทางมาและอย่าลืมนะครับสั้นๆว่าวันนี้ภาระเขาเนี่ยมันเหลือครึ่งเดียวของเงินต้นซึ่งอันนี้เป็นรายจ่ายแน่นอนที่ต้องจ่ายประจำปีและเอา15หาร เอา15หารเท่าไหร่ก็ตามสมมติว่า 150,000เนี่ย เอา15หารจะตกปีละหมื่นไม่ใช่เอา150,000มาเป็นตัวตั้งนะครับ150,000เป็นตัวตั้ง15 ปีแต่ในปีนั้นเขาจะมีภาระอยู่หมื่นเดียว หมื่นเดียวนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
แสดงว่าเขาเริ่มมาจาก300,000จึงเหลือ150,000 150,000 15 ปีเท่ากับปีนี้มีหมื่นเดียวมันจะเห็นว่ามันจะทำให้กระแสเงินสดที่มีเนี่ยไม่ติดลบแน่นอนทำยังไงก็ได้ที่กระแสเงินสดไม่ติดลบเตรียมความพร้อมเลยครับอันนี้คือเรื่องหลักเวลามันมีน้อยก็เลยอาจจะพูดรายละเอียดได้น้อยครับ
ค่ะท่านรองคะถามอีกนิดนึงค่ะและสำหรับคนที่ยังไม่มาทำแบบปคนกับแบบผค ก็สามารถที่จะ
มาได้ทุกวัน
มาได้ตลอดเวลาค่ะ
ไปได้ทุกเมื่อวันทำการนะไปที่สาขาทุกเมื่อครับครับ
ค่ะ
วันพระก็มาได้ถ้าไม่ตรงเสาร์อาทิตย์
ทำให้ตรงเสาร์อาทิตย์
วันพระ
ใช่ครับ
วันพระวันพระ
ทำบุญเสร็จก็มาได้เลยถ้าตรงเสาร์อาทิตย์วันพระก็มาไม่ได้นะครับ
ถ้าไม่ไปทำบุญเยอะอาจจะติดขัดแต่ต้องไปทำบุญก่อนนะครับ
<laughs> โอเคครับเวลามันมีน้อย
ค่ะแล้วก็สำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะต้องรีบนิดนึงนะคะว่าถ้าหากว่ายังไม่ได้มาทำแบบต่างๆแบบฟอร์มต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของโครงการปรับโครงสร้างหนี้นะคะก็ขอเชิญได้ที่สำนักงานสาขาจังหวัดสำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการกฟก.ออนไลน์หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ